และถ้าเกิดไปอุดรธานีแล้วไม่ไปร้านนี้ถือว่าผิด
ถือว่าผิด ร้านระเบียงพัชนีจังหวัดอุดรธานีนะครับ หาง่ายอยู่ริมหนองประจักษ์เลยนะครับ เป็นจุด mark สำคัญของเมืองเลย ถ้าคุณเข้ามาจากทางถนนสุภกิจจันยานะครับ ก็จะเจอร้านแบบง่ายที่สุด หรือแค่คุณปักหมุดนะครับ แล้วพิมพ์คำว่าร้านระเบียงพัชนีจังหวัดอุดรก็จะเจอเลยครับ คุณแม่พัชนีนะครับ ขายอาหารมาแล้วกว่า 30 ปีนะครับ เริ่มจากการขายข้าวแกงอยู่ที่ตลาด แต่เป็นคนที่ชอบคิดชอบทำแล้วก็มองการไกล พอลูกค้าติดใจมากขึ้นก็ขยายกิจการครับ มาเปิดเป็นร้านใหญ่โตอยู่ริมหนองประจักษ์ด้วยบรรยากาศแบบสบายๆเป็นกันเองนะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้นะครับ คุณเอชนะครับ ซึ่งเป็นลูกชายเนี่ยมารับช่วงต่อ แล้วก็พัฒนาต่อยอดจนเรียกได้ว่าเป็นร้านดังระดับแนวหน้าของจังหวัดเลย ด้วยวัตถุดิบและรสชาติที่ไม่เป็นสองรองใครครับทำให้เป็นร้านที่ใช้ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองมานักต่อนนักแล้ว ที่ร้านนะครับมีอาหารหลากหลายอย่างให้เลือกครับ ทั้งออเดิร์ฟอีสาน น้ำพริกลงเรือ แกงส้มแปะซะ ตะกร้าห้ารส ปลาช่อนท่องอีสาน แต่ถ้ามาร้านนี้นะครับ แล้วคุณไม่กินห่อหมกขนมครกถือว่าผิด เพราะเป็นไอเดียแปลกแหวกแนว และยังคงยืนยันเรื่องความอร่อยที่ต้องมาเป็นอันดับหนึ่งเคล็ดลับนะครับ วัตถุดิบต้องสดเด้ง ใช้เนื้อปลากายแท้ๆครับ เครื่องแกงทุกอย่างเนี่ยก็ต้องทำกันเองนะครับ เพื่อให้ได้รสชาติเฉพาะตัวที่สำคัญครับ ต้องนวดด้วยมือถึงจะนุ่มหนึบเด้งห่อหมกขนมครกนะครับ จานละ 150 บาท ร้านระเบียงพัชนีจังหวัดอุดรธานี ริมหนองประจักษ์นะครับ เปิด 10 โมงเช้าจนถึง 5 ทุ่มทุกวัน วันนี้อยู่ในรายการเลยครับ
มาแล้ว
นี่เลยนะครับ
และบอกได้เลยว่า โอ้โห มาไกลนะ แต่เจ้าของร้านก็บอกยั่นครับ
เจ้าของร้าน
ใจดีใจดี อยู่ในสตูด้วยครับ สวัสดีครับ
นี่เลยครับเจ้าของน่ารักมากครับ
นี่
นี่ไม่รู้นี่คุณรู้ไหมผมจะบอกอะไรให้คุณรู้อย่างนะ
คุณเอช
ร้านคุณน่ะสำหรับผมเรียกว่าอะไรรู้ป่ะ
เรียกว่า
อะไร
ร้านอาหารประจำจังหวัดนี
อ่ะใช่ใช่ใช่
่
ระเบียงพัชนี
รู้เปล่าไปอุดรไม่กินได้ไงขนมครกเนี่ย
หน้าตาของอุดร
เห็นเปล่า
หน้าตาของอุดร
ดมก่อน โอ้โหได้
เนี่ยแล้วเขาเสิร์ฟเป็นอย่างนี้เลยนะ
ใส่ปาก
อ๋อเสิร์ฟแบบถาด
เวลาเขาเสิร์ฟอ่ะ อันนี้150 บาทราคาเขา
นะฮะ
นมครกก็อร่อยจริง
ย้ำอีกทีนะฮะเขาเปิ
นมครกก็ได้เลยเห็นไหม
เนียนเนียน
เนียนเลย
ดตั้งแต่10 โมงเช้าจนถึง5 ทุ่มนะทุกวัน
ใช่
แกไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะฮะ
แล้วมีเมนูไม่ใช่ขนมครกอย่างเดียวนะไม่ใช่ขนมครกอย่างเดียวโอ้โหนุ่มมากคุณผู้ชม
เห็นไหม อร่อย
อร่อย
เนื้อนุ่มมาก
อร่อย
อร่อยอ่ะ
คือพูดตรงๆไปอุดรเวลาถ้าเกิดไปมาจริงๆนะไปไหนไประเบียงพัชนีเนี่ยเขาก็พูดกันอย่างนี้ไปอย่างนี้
บ้านๆอ่ะ ใช่ถูกต้อง
คือเขาไม่อายไง
นะ
คนไปเยี่ยมจังหวัดเขาแล้วเขาก็ไม่อายไงใช่ไหม
มีออเดิร์ฟอีสานด้วย
เป็นหน้าเป็นตาจังหวัดอันนี้ก็อร่อย
แปซ่าเหรอจริงป่ะ
หน้าตาของจังหวัด
ครับ
จริงป่ะ
จริงครับเพราะมันจะน้ำใสๆถ้าเป็นตจวมันจะน้ำใสๆรสชาติแบบสบายๆ
เหรอ อ๋อเหรอ จริงป่ะ
เพราะว่ามันไม่ได้พัฒนามาเป็นแบบใส่นู่นใส่นี่ให้มันเยอะแยะ
ทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ด
มันมีความสุขจริงๆอย่า
ครับ
ครับผม
พลาดนะครับถ้าเกิดไปอุดรธานี แล้วก็อย่าพลาด 7-13 กันยายนนี้
ครับฮะ
ที่
MCC Hall
MCC Hall ชั้น 4 The Mall Live Store งามวงวานนะครับ
ผม